ครั้งหนึ่งกับความรักข้างเดียว นักปราชญ์ชาวกรีกเคยกล่าวเอาไว้ว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคม โดยสภาพธรรมชาติจะต้องมีชีวิตอยู่ร่วมกับบุคคลอื่นๆ ติดต่อสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน พึ่งพาอาศัยกัน ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่อย่างอิสระตามลำพังได้ แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลนี้หรือเหตุผลอื่น การติดต่อสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน ก็ก่อให้เกิดเป็นความรู้สึกหนึ่งที่เรียกกันว่าความรัก ความรักนับร้อยล้านรูปแบบ ทั้งรักครอบครัว รักเพื่อนสนิท รักแบบพี่น้อง หรือรักแบบคนรัก ปฏิเสธไม่ได้ว่าความรักคือแรงบันดาลใจในการขับเคลื่อนชีวิตของใครหลายๆคน แต่กับอีกหลายคนกลับได้พบเพียงแค่รักข้างเดียว คงเป็นความรู้สึกที่สวยงามในความคิดฝัน แต่เจ็บปวดในความเป็นจริง โชคชะตาเล่นตลกกับเรา อาจพาให้เราพบเจอกับรักครั้งแรก คนที่เราสามารถทำทุกอย่างให้จากใจจริง รวมถึงยอมเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพียงเพื่อหวังว่าสักวันเขาจะมอบความรักกลับคืนมาให้ แต่ความหวังเพียงหนึ่งเดียวของรักครั้งแรก กลับกลายเป็นลูกโป่งที่ล่องลอยอยู่กลางสายลม ยิ่งวิ่งตามเท่าไหร่ ก็ยิ่งเป็นแรงส่งให้ลูกโป่งลอยหนีไปไกลเท่านั้น ยิ่งวิ่ง ยิ่งเหนื่อย ยิ่งท้อ มองไปก็ไม่เห็นปลายทาง ว่าเมื่อไหร่เธอจะได้ลูกโป่งที่ใฝ่ฝันกลับมาครอบครอง ยิ่งชอบมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเจ็บปวดมากขึ้นเท่านั้น ท้ายที่สุดแล้ว วันหนึ่ง เราอาจจะถอดใจแล้วหยุดวิ่งตามความฝันที่ไม่มีวันเป็นจริงก็ได้ และบางครั้ง เวลาที่เราตัดใจจากใครสักคนได้แล้ว พอลองมองกลับไป บางทีมันก็นึกไม่ออกเหมือนกัน ว่าครั้งหนึ่งเราเคยรักคนคนนี้มากขนาดนั้นได้ยังไง อาจจะเป็นเพราะชีวิตคนเรามันต้องเดินไปข้างหน้า เมื่อเราเดินเลยจากจุดเดิมมาไกลเกินไปแล้ว มันก็คงไม่มีประโยชน์อะไร ถ้าจะย้อนกลับไปในเส้นทางเก่า เราควรปล่อยให้อดีตเป็นเพียงบทเรียนและความทรงจำ เราใช้ชีวิตปัจจุบันให้ดี เพื่อสร้างอนาคตที่ดีกว่า ไม่แน่ว่าความรักที่แท้จริง อาจจะรอคอยคุณอยู่บนเส้นทางข้างหน้านั่นเอง